สวัสดีค่ะ กุหลาบบ้านกุลนะคะ ตอนเช้า 10:30ค่ะ วันนี้วันศุกร์นะคะ โอ้ดอกไม้ในสวนบานกันเต็มที่เลยนะคะ หลายอย่างไม่ใช่กุหลาบนะคะ <laughs> ดอกไม้ ดอกไม้ <coughs> นี่ค่ะ กุหลาบก็กำลังแตกใบแตกตายังไม่ได้ฉีดยาเลยนะคะ รู้สึกเพี้ยจะมาแล้วนะ เป็นบางต้นนะคะ บ้านไหนถ้ามีแดดนะคะ ฝนไม่ตกก็ฉีดยาได้เลยนะคะ ที่นี่ฝนตกค่ะ เมื่อวานก็ตก วันนี้ไม่ตกครึ้มนะคะ ไม่ตกครึ้ม ไม่ตกครึ้ม แต่ว่าพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์ฝนจะตกก็ไม่ได้ฉีดอีกแล้วนะคะ น่าจะเป็นวันจันทร์อังคารจะฉีดยานะคะ เพี้ยมาแล้วนะคะ เมื่อกี้นั่งมองอยู่เห็นแวบๆอยู่ นี่ค่ะ อยากจะอวดดอกไม้ในสวนนี่แหละค่ะ หลายอย่างนะคะ ปลูกไว้พอถึงเวลาเขาก็จะขึ้นเองเลยค่ะ นะไม่รู้ชื่ออะไรบ้างนะคะ อันนี้ชอบมากเลยค่ะ สีเหลือง ยิ่งถ้าแดดมีแดดดีๆจะบานสวยงามมากนะคะ อันนี้มาการเร็ตนะคะกำลังฟื้นชีพมาหลังจากโดนหิมะไปเมื่อเดือนกุมภานะคะ นี่ค่ะ หลากหลายอย่างกำลังบานนะคะ โดนฝนก็รู้สึกว่าจะไม่โอเคเท่าไหร่ รู้สึกจะชอบแดดนะคะ แดดดีๆจ้าๆอย่างเงี้ย อันนี้มีเยอะนะคะในสวน นี่กำลังบานค่ะ เดือนหน้าจะบานเยอะมากนะคะ ก็จะบานไล่ๆเลี่ยกันค่ะ ช่วงนี้ก็จะบานช่วงเดือนนี้ละค่ะ แล้วก็จะต่อไปเรื่อยๆนู่นค่ะ ดอกไม้ข้างในนู่นนะคะ กุหลาบก็นี่ค่ะ ประมาณนี้ ก็ยังโอเคอยู่นะคะ จริงๆก็อยากจะฉีดยามากเลยค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวโรคภัยมาแล้วเอาไม่ทันนะคะ ต้องฉีดดักไว้เลยนะคะ บ้านไหนใบประมาณนี้ก็ฉีดเลย ไม่ต้องรอแล้วนะคะ ต้นนี้เหมือนจะไม่แข็งแรงนะคะ ต้นอื่นเข้าไปแบบยาวเป็นคืบแล้วนะคะ นี่ ไม่แข็งแรงแล้วก็รู้สึกว่านี่ยอดตายไป ยอดตายยอดแห้งๆนี่ค่ะ เป็นเพราะอะไรก็หลายสาเหตุนะคะ น่าจะโคนต้นไม่แข็งแรงมากกว่า นี่ค่ะ เนี่ยหัวกะโหลกนี่ไม่แข็งแรงมากกว่า เนี่ย หัวกะโหลกมันดำๆนะคะ นี่ น่าจะไม่แข็งแรงมากกว่า <coughs> ซื้อมาปีที่แล้ว2ต้นตายไป1เหลือ1นะคะ ก็เลยเอามาปลูกไว้ในนี้ สงสัยเนี่ยค่ะ ดูกิ่งก้านเป็นสีน้ำตาล น่าจะไม่รอดเหมือนกัน เนี่ยดูต้นข้างๆดูสิคะ นี่เป็นคืบแล้วนะคะเนี่ย แตกออกมาเป็นคืบแล้ว อันนี้เก่าแก่มากนะคะ ไม่ตายค่ะ ย้ายแล้วย้ายอีกก็ยังรอดนะคะ ออลิเบียค่ะ ออลิเบีย ดอกไม้ของหนู ชอบมากเลยค่ะเนี่ย พวกเล็กๆเนี่ย ถ้าตื่นมานะคะ ต้องออกนอกบ้านทุกวันนะคะ มาดูพวกนี้ ตั้งแต่กุมภามีนาเมษานี่ก็ดอกไม้หลายอย่างก็เริ่มบานนะคะ เมื่อกี้แอบมองอยู่รู้สึกว่าจะติดดอกแล้วนะคะ ติดดอกแบบเล็กๆเล็กมากอ่ะ โอ้ยโดนอะไรหักอีกแล้ว เนี่ยหักเองนะคะเนี่ย เนี่ย โดนอะไรไม่รู้ หัก ลมแรงหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้เจอหนอนไปตัวหนึ่งค่ะเนี่ยถ้าใบแบบนี้แสดงว่าหนอนกินอยู่ข้างหลังนะคะ <coughs> ต้องฉีดยานะคะ ฉีดยา นี่ค่ะ ติดดอกแล้วนะคะ นี่ เล็กๆเนี่ยเหมือนเม็ดข้าวสารนี่แหละค่ะ ติดดอกแล้ว นะเป็นกุหลาบทรงพุ่มหรือกึ่งเลื้อยได้นะคะ ไม่ใช่เลื้อย 100% นะคะ โอลิเบียโรส เดวิดออสตินนะคะ ปกติหนูปลูกเดวิดมากนะคะ มันตาย ก็เลยเปลี่ยนมาปลูกยี่ห้ออื่น เลนี่บลูนะคะ ต้นนี้ กุหลาบเลื้อยสีเหลืองค่ะ อันนี้ก็งามค่ะ ปีนี้ก็โอเค ต้นนี้แตกตาดีนะคะ แต่ว่าช่วงตรงเนี้ย ใบเยอะแตกตามาดีนะคะ แต่ช่วงตรงนี้ไม่ค่อยดอก ดูซิว่าปีนี้จะดอกไหม เนี่ย ปีนี้จะดอกไหม ดูสิคะนี่แตกตาตั้งแต่นี่นะคะ ถ้ามันดอกตั้งแต่โคนต้นก็คงจะดี อันนี้ก็ลงใหม่ อันนี้โอเคอยู่ค่ะ ใบไม่เหลืองไม่ร่วงนะคะ น่าจะรอด น่าจะรอด เอ๊ะอยากจะอวดดอกไม้พวกนี้ละค่ะเนี่ย ชอบจังเลย ปีละครั้งนะคะ นางจะมาให้ปีละครั้ง ในซุ้มก็เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ ถ้าเราไม่ชอบว่ามันเป็นสีเขียวกับซุ้มสีดำมันไม่เหมือนกัน ก็เอาสเปรย์สีดำมาฉีดได้นะคะ แต่หนูไม่เรื่องเยอะเท่าไหร่ หนูก็ปล่อยมันไปค่ะ ไม่เป็นไร <coughs> ถ้าคิดว่ามันไม่เหมือนกันนะคะ มันไม่งาม เอาสเปรย์สีดำมาฉีดได้ค่ะ เป็นหวัดค่ะ เป็นหวัดเป็นไข้ เมื่อวานไปหาหมอ เป็นทั้งสามีและภรรยานะคะ หลานน้อยกลับไปก็เป็นหวัด ไปหาหมอละ เขาให้รอในรถเป็นชั่วโมง มาตรวจว่ามีโคโรนาไหม ปรากฏว่าไม่มีนะคะ รอดตัวไป เป็นไข้ธรรมดา นี่ลงใหม่นะคะ แถวนี้ลงใหม่เกือบหมดเลยอ่ะ มีแต่ต้นเนี้ยค่ะที่เก่า เนี่ยค่ะ ต้นเก่า ก็แตกอยู่นะคะ ปีที่แล้วก็ไม่มีกิ่งกระโดงนะคะ ไม่รู้ปีนี้จะมีให้หรือเปล่า ลงใหม่นะคะ ตรงเนี้ยงามค่ะ ชิลิกุสึเนี่ย สวยเลย สั่งมาจากอินเทอร์เน็ตต้นนึง แล้วก็ซื้อมาอีกต้นนึงนะคะ ปลูกคู่กัน2ต้น อยากได้โซนนี้ว่าเป็นกุหลาบ อันนี้เป็นเลื้อยได้นะคะ เป็นพุ่มก็ได้ เลื้อยก็ได้ค่ะ โรซ่า นี่ค่ะ อีกต้นหนึ่งเหมือนกันนะคะ 2ต้นนี้เหมือนกัน นะคะ เหมือนกัน ไปหาซื้อแล้วมันไม่มีก็สั่งอินเทอร์เน็ตมา นี่ค่ะ แตกมาดีงามเลยค่ะ เหมือนกัน ตั้งโอนะคะ ตั้งโอมีอยู่3ต้น กำลังงามๆเลยค่ะ เอาไว้ใส่ต้มใส่ผัดกินได้นะคะ พวกนี้ก็กำลังงามค่ะ อยากฉีดยาจังเลย เพี้ยมีนะคะเนี่ย รู้สึกใบก็จะเป็นเหมือนกันนะคะ มีโรคมีอะไรเหมือนกันหมดแล้วค่ะ นี่ โดนไม่ไหม้ลวกๆนี่เป็นไรไม่รู้นะคะ น้ำเยอะหรือเปล่าไม่รู้ ฝนตกดีจังเลย ไม่ใช่หน้าฝนเนี่ยทำไมฝนตกดีจัง ก็มีต้นที่สวยแบบแข็งแรงสุดๆก็มีนะคะ บางต้นก็ไม่แข็งแรงก็มี นะคะ ปีที่แล้วงาม ปีนี้อาจจะตายก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่นะคะ ไม่เสมอไป แต่ส่วนมากไม่ตายเลยนะคะ มันก็จะแตกมาทีละใบ สองใบทีละก้าน ทีละดอกเงี้ย จะทิ้งก็เสียดาย จะตายก็ไม่ตายอะไรประมาณเนี้ย ดูสิคะนี่ เป็นพุ่มใหญ่เลยอ่ะ อุตส่าห์ขยายไปแล้วนะคะ ปีที่แล้วขุดออกนึกว่ามันจะไม่ใหญ่ขนาดนี้ เนี่ย <coughs> อันนี้ไมโลสนะคะ ไมโลส อันนี้กุหลาบเลื้อยสีแดง อู้ฟู่เลยค่ะ ปีนี้น่าจะงามให้อยู่นะ ปีที่แล้วโดนแมงกินไป กัดไป เริ่มดูออกแล้วนะคะ ว่ากิ่งไหนกิ่งที่ดีแล้วก็ กิ่งไหนกิ่งอะไรนะ กิ่งตาบอดค่ะ เริ่มดูออกแล้วนะคะ ถ้าเห็นก็เด็ดทิ้งก็ได้ค่ะ ไม่เด็ดก็ได้แล้วแต่ หนูก็มีเด็ดเป็นบางครั้งนะคะ Love Stock นะคะ นี่ มีที่แน่ๆ มีกิ่งกระโดงมา2กิ่งนะคะ นี่อยากจะอวด ประมาณเกือบคืบนึงได้แล้วค่ะเนี่ย 1กิ่ง 2กิ่ง มาเร็วกว่าที่คิดนะคะ นี่ค่ะ 2อัน โดนหนอนกินไป ฆ่าไปได้1ตัวนะคะ ปีที่แล้ว จะเลยอ่ะ นี่กำลังงามนะคะ ขึ้นมาประมาณ น่าจะ ถ้าประมาณนี้10เซนได้ไหม นี่ค่ะ ไม่ถึงคืบนะคะ <laughs> หน่อยๆเนี่ย นี่ค่ะ กำลังงามเลยอ่ะ นะ ใบก็มีนะคะ ใบเหลืองๆแบบเนี้ย มีนี่ ต้องฉีดยา ถามว่าฉีดแล้วหายไหม มันก็ไม่หายแล้วค่ะ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไร เจอแบบนี้ก็เด็ดทิ้งนะคะ เนี่ย มีเหมือนกัน นี่ก็2ต้น ดอกไม้พวกนี้ก็บานนะคะนี่ เห็นไหม ปลูกไว้นะมันก็บาน ตามฤดูกาลของเขาค่ะ มาดูโซนนี้กันบ้างค่ะ ฝั่งนี้ส่วนมากจะเป็นกุหลาบเลื้อย ดอกสีเหลืองนี่ เอามาปลูก เอามาจากบ้านพ่อสามีนะคะ ปลูกแล้วเม็ดมันหัวมันกระเด็นไปตรงไหนมันก็ขึ้นตรงนั้นนะคะ สวยค่ะ หนูไม่อยากให้มันกอใหญ่หรอก ต้นประมาณนี้กำลังดี <coughs> ช่วงนี้ก็กำลังดีนะคะ กำลังดี กำลังโอเค อันนี้ก็ ข้างทางจะเยอะนะคะเนี่ย ไม่รู้จักชื่อแต่ปลูกง่ายค่ะ ปลูกง่าย ซื้อต้นนึงถูกมาก ประมาณ10กว่าบาทได้ 70-80 ยูเนี่ยค่ะ อันนี้มันจะเป็นหัวนะคะ อันนี้เราซื้อมา นี่มาการเร็ตเนี่ย ฟื้นขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้ว มาการเร็ต <coughs> กุหลาบเลื้อยสีแดงนะคะ ต้นนี้ สีแดงสีขาว เยอะค่ะตรงนี้ สีเหลือง <laughs> กันนี้กำลังน่ารักค่ะ ดูต้นใหญ่นู่นนะคะ ปีนี้แบบแข็งแรงไวมากอ่ะ ใบ เต็มเลยนะคะ ปีที่แล้วไม่ขนาดนี้นะคะ มันจะมีเตือนใน Facebook นะคะ ปีที่แล้วใบไม่เยอะไม่ยาวขนาดนี้ คือยังขึ้นไม่เยอะ ปีนี้รู้สึกมาไวค่ะ ที่แน่ๆน่า จะบานเร็วนะคะ ปีที่แล้วน่าจะเดือนพฤษภาประมาณวันที่19ได้ กุหลาบบานนะคะ ปีนี้น่าจะเร็วขึ้นกว่านั้นนะคะ เพราะว่าซากุระยังบานเร็วเลย <coughs> เนี่ยดูใกล้ๆกันนะคะ ขึ้นมายาวประมาณนี้แล้วค่ะ นี่ ก้านใหญ่สวยแข็งแรงนะคะ ชมพูนั่นมาการเร็ตค่ะ มีหลายอย่าง สีเหลืองนี่ก็มาการเร็ตนะคะ ส่วนต้นนี้ก็ใบงามมาก ใบงามแล้วก็ใบแบบ แข็งแข็งหน่อยนะคะ แข็งหน่อยเป็นขนขน ดอกนี่ก็ใหญ่นะคะ นางแข็งแรงทุกปีค่ะ ต้นนี้ ไม่มีกิ่งกระโดงนะคะ ปีที่แล้วก็ไม่มี ปีนี้ก็ลุ้นให้มีนะคะ เนี่ย มัจจิลูต้านะคะ มัจจิลูต้า มาลุ้นต้นนี้กันต่อค่ะ นี่กำลังงามเลยนะคะ เพียรองเดลองซาหรือเอเดงโรส85นะคะ กุหลาบฝรั่งเศสค่ะ เลื้อยนะคะ ใหญ่ยาวเลยแหละ กิ่งก้านแบบประมาณ4กับ5เมตรได้ สูงมากเลยนะคะเนาะ กิ่งปีที่แล้วนะคะ 1 2 3 นี่กิ่งปีที่แล้วยังไม่เคยดอก ปีนี้จะผลิตดอกให้ นะคะ นี่ยาวตั้งแต่นู่นลงมานี่เลยนะคะ นี่ลงมาโคนต้นเลยนะคะ นี่กิ่งตรงนี้เลยค่ะเนี่ย กิ่ง ญี่ปุ่นเขาก็แนะนำเวลาปลูกกุหลาบให้เอาหัวกะโหลกโผล่พ้นดินขึ้นมานะคะ ไม่ถมหัวกะโหลกนะคะ ประเทศอื่นบ้านอื่นเราไม่รู้นะคะ แต่หัวกะโหลกต้องโผล่พ้นดินค่ะ มันจะได้แตกกิ่งใหม่ ปีที่แล้วไม่ดกนะคะ ปีที่แล้วไม่ดก ปีนี้น่าจะดกนะคะ อันนี้ก็กิ่งใหม่นะคะ กิ่งปีที่แล้ว นี่ค่ะ ยาวขึ้นมาประมาณนี้ โอ้ยแดดออกสักหน่อยเออ ไปดูต้นนี้กันค่ะ ต้นนี้งามนะคะ ยาวประมาณคืบหนึ่งได้แล้วค่ะเนี่ย กิ่งยาวใหญ่นะคะ ต้นนี้กิ่งใหญ่กิ่งยาวดอกก็ใหญ่นะคะ <coughs> ชอบมากเลยค่ะ My Garden เนี่ยค่ะ ทนต่อโรคนะคะ นี่ค่ะ ใหญ่กว่าแท่งดินสอปากกาแล้วค่ะ นี่ สวยงามเลยล่ะค่ะ ที่สำคัญหอมนะคะ ก้านนี้ <laughs> ใบจะเหลืองหน่อยนะคะ อันนี้กิ่งใหม่ของปีที่แล้วนะคะ กิ่งมันอ่อนนะค่ะ กิ่งมันอ่อน กิ่งไม่แก่ เนี่ย ใบอันนี้ สวยจริงๆค่ะ เนี่ยมาประมาณคืบหนึ่งได้แล้วค่ะเนี่ย ประมาณคืบหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นกิ่งตาบอดนะคะ เนี่ย น่าจะ เราไปเดินดูนอกรั้วกันอีกทีหนึ่งค่ะ ไปค่ะ <coughs> นี่ค่ะ นอกรั้วนะคะ โอ้ยแดดมาพอดีค่ะ มาให้สัก 30 นาทีก็ยังดีนะคะ อันนี้นอกรั้วของเรานะคะ ต้นใหญ่จริงๆค่ะ ต้นนี้ ถ้าปลูกแล้วได้แบบนี้ทุกต้นก็คงดีนะคะ คงไม่ต้องซื้อกุหลาบอะไรเยอะแยะขนาดนั้นทุกปีทุกปี จริงๆ กว่าจะโดน กว่าจะได้แต่ละต้นเนี่ย เนี่ยค่ะ แตกมาเยอะแล้วนะคะ แถวเนี้ย อันนี้กิ่งใหญ่จริงๆค่ะ ต้นนี้กุหลาบต้นนี้ กิ่งไม่เล็กกิ่งใหญ่นะคะ นี่ อันนี้กิ่งเก่า อันนี้กิ่งใหม่ กิ่งใหม่ กิ่งเก่า เดี๋ยวปีนี้ถ้ามีกิ่งกระโดงมาเยอะๆก็จะเริ่มตัดกิ่งเก่าทิ้งนะคะ กิ่งเก่าเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว ลมดีอากาศดีค่ะ อยู่ที่ประมาณ 19 องศานะคะวันนี้ 19 องศากำลังดีค่ะช่วงนี้ไม่ร้อนไม่หนาวนะคะ เวลานอนก็ไม่ต้องเปิดอะไร ห่มผ้านอนได้เลย มีลมนิดหน่อยนะคะตอนนี้ ตอนเย็นๆมีคนบอกว่าดอกไม้แถวนี้สวยมากเลย พวกโอบาจังนะคะ พวก <coughs> ขอโทษค่ะ ป้าๆยายๆนะคะ บอกว่าสวยจังเลยเนี่ย ดอกไม้ที่ขึ้นอยู่นี่นะคะ ส่วนตัวแล้วชอบนะคะ ต้องเดินทุกวันนะในสวนเนี่ย ไม่มีกุหลาบก็ดูอย่างอื่นไปก่อนค่ะ ดู <laughs> ตายปลูกไว้หลายปีแล้วนะคะเนี่ย ถึงเวลานางก็ออกดอก อันนี้สงสัยจะตายเดี๋ยวมาตัดทิ้ง เขาเรียกอะไรนะ ซากุระเหรอ ซากุระในดินนี่แหละค่ะ เขาเรียกซากุระเหรอ มันมีหลายสีนะคะ ปลูกไว้นานแล้วค่ะ นางก็รอด นี่ในกระถางนะคะ ในกระถางนี่รู้สึกจะลงใหม่หมดนะคะ แล้วรู้สึกว่าจะเป็นเลื้อยหมดเลยนะคะ ในกระถาง มี3ต้นนี่แหละค่ะที่เก่าแล้วไม่แข็งแรงนะคะ จะทิ้งก็เสียดายก็เลยปล่อยไปค่ะ ส่วนกุหลาบของหนูวันนี้ประมาณนี้นะคะ พาชมประมาณนี้ ขอบคุณทุก การติดตามทุกคอมเมนต์นะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ ฉีดยาได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอนะคะ ช้าเกินไปละ หนูนี่อยากฉีดมากๆเลยเนี่ย รออะไร รอไม่ให้ฝนตกเนี่ยนะคะ <laughs> ฝนมันตกฉีดไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ ไปแล้วนะคะ เรามาเจอกันใหม่ค่ะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ออลิเบียอยู่ตรงนู้นนะคะ ออลิเบีย